เราจะพาเพื่อนๆไปซื้อภาพ NFT ของ MGP กันนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะซื้อผ่านกระเป๋า Bitget นะคะ เราเข้าไปที่กระเป๋า Bitget เลยค่ะ เราจะซื้อผ่านกระเป๋านี้นะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องมีในการซื้อภาพ NFT นะคะ ก็คือเราจะต้องมีเหรียญ MMSC หรือว่าเหรียญ MCoin นะคะ แล้วก็มีเหรียญ BNB นะคะ ซึ่งจะใช้เป็นค่าแก๊สในการทำธุรกรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ค้นพบนะคะ เมนูด้านล่าง ตรงช่องค้นหานะคะ เราก็จะค้นหาเว็บไซต์ในการซื้อภาพนะคะ ก็คือ mgpnftancient.com นะคะ กดยืนยันค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ที่จะซื้อภาพ NFT ของ MGP นะคะ กด Connect Wallet ค่ะ เลือก Bitget Wallet นะคะ แล้วเราก็เลื่อนไปดูซิว่ามีภาพอะไรให้เราซื้อบ้าง ตอนนี้จะมีภาพ มาสคอตของ MGP นะคะ แล้วก็ถือเหรียญ 3 เหรียญของชุมชน MGP ด้วยกันนะคะ มีหลายภาพให้เลือกนะคะ ภาพที่ขายไปได้แล้วก็จะขึ้นว่า sold out นะคะ สำหรับภาพที่ซื้อได้เนี่ย ก็จะมีราคาเหรียญจ่ายเป็นเหรียญ MMSC ตอนนี้ 1 ภาพอยู่ที่ 7.08 MMSC นะคะ เราก็ดูซิว่าเราจะเลือกเลขสวยด้วยนะคะ ก็คือ MGP 3338 นะคะ เรากดไปที่รูปภาพเลยค่ะ เราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะจ่ายด้วย USDT ก็ได้นะคะ หรือว่าจ่ายด้วยเหรียญ MCoin ก็ได้นะคะ ในกระเป๋าเรามีเหรียญ MCoin เดี๋ยวเราติ๊กไปที่ MCoin นะคะ ราคา 7.08 MMSC นะคะ ก็ประมาณ 20 กว่าบาทนะคะ 20 นิดๆนะคะ ราคาภาพเขาก็จะตั้งไว้ที่ประมาณ 20 บาทในมูลค่าของ MCoin นะคะ กด Buy Now เลยค่ะ แล้วก็ดูนะคะ ตอนนี้ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1.13 บาทนะคะ กดยืนยันค่ะ ใส่รหัส แล้วเราก็รอระบบประมวลผลสักครู่นะคะ เท่านี้เราก็จะได้ภาพมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เมื่อกี้เราซื้อภาพที่ 338 เห็นไหมคะ มันจะขึ้นว่า sold out แสดงว่าเราซื้อไปได้แล้วนะคะ ถ้าเราจะซื้อเพิ่มเราก็มากดที่รูปภาพแล้วก็ซื้อเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะซื้ออีกภาพหนึ่งนะคะ กดที่ MCoin แล้วก็กด Buy Now ค่ะ กดยืนยัน ใส่รหัส แล้วก็รอระบบประมวลผลนะคะ ภาพก็จะถูกส่งไปที่กระเป๋าของเรานะคะ โอเค เรียบร้อยภาพที่ 340 ก็โซเอาไปแล้ว เดี๋ยวเราลองออกไปดูในกระเป๋านะคะ จิ้มไปที่เลขกระเป๋านะคะ แล้วก็กด disconnect แล้วก็ปิดออกไปหน้าหลักของกระเป๋า จะเห็นว่า MMSC ก็ถูกหักไปแล้วนะคะ ในการที่จะดูภาพนะคะ เราก็เลื่อนตรงแถบนี้นะคะ เลื่อนตรงแถบนี้ได้เลย แล้วก็จะเห็นคำว่า NFT เห็นไหมคะ ตอนนี้ในกระเป๋าใบนี้มี NFT อยู่ 203 ภาพนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูค่ะ ตอนนี้โอ้มี Rare NFT ก็คือภาพที่เราซื้อนะคะ กับ MGP Lottery MGP เขามีขายภาพ NFT ของลอตเตอรี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่เราซื้อกัน อันนี้ก็จะเป็นภาพ NFT นะคะ ที่เราซื้อก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเห็นว่ามีหลายภาพเพราะว่าซื้อมาเป็น 200 ภาพแล้วนะคะ ภาพเขาน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักทุกภาพเลย ก็เลยจะต้องสะสมกันนิดหน่อย เอาละค่ะ คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆมาชมภาพที่ซื้อไว้สะสมกันนะคะ